สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจมส์มานะครับรับบทเป็นสิงห์บดินทร์ครับ
พายรินดาค่ะรับบทเป็นหนูริ่งค่ะ
วันนี้นะครับเราจะมาเป็นบอดี้การ์ดของกันและกัน1 วันนะครับเรามาดูกันครับว่าเหตุการณ์ไหนใครต้องเป็นคนจัดการโอเคไหมครับ
อืม ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยครับ เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
คือผมอยากให้น้องพายจัดการนะเพราะว่าจริงๆแล้วเขาควรจะต้องกินเยอะๆครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่ใช
<laughs> ก็เลยอยากให้เขาเป็นคนจัด่การอะไรแบบนี้มากกว่านี้ครับ
พี่เจมเป็นแบบเป็น foodie ค่ะคือแบบว่าชอบทานอาหารชอบ explore เรื่องอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออมอบให้พี่เจมค่ะ
แต่คนเขาก็หาว่าพี่เจมส์อ้วนหรอครับ
ไม่ว่าเป็น foodie ไงแบบว่าชอบลอง
<laughs> โอเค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  <laughs> ใครครับ
ใช่ค่ะพี่เจมส์ขี้กลัว
พี่เจมส์ให้น้อง ใช่ครับพี่เจมส์ขี้กลัวครับพี่เจมส์กลัวผี <laughs> แล้วก็ ไม่เข้าบ้านผีสิงแน่นอนครับเพราะฉะนั้นคนที่จะเข้าก็คือน้องพายแน่นอนครับ
จริง จริงๆพายก็กลัวมากๆเลยนะคะแต่พายรู้สึกว่าพายปกป้องพี่เจมส์ได้ค่ะ
ครับ
นี
ครั่บต่อเลยครับ นี่เลยครับผมเลยครับ
number one ค่ะ
คิดว่าเราอย่างที่บอกครับเป็นคนชอบ active เป็นคนชอบไลฟ์สไตล์
อืม
outdoor เพราะฉะนั้นเรื่องออกกำลังกายหรือเรื่องกีฬาเนี่ยต้องเราเลยครับแล้วก็อยากจะ ชักชวนให้น้องเขาทำแบบที่เขาทำอยู่ไปเรื่อยๆครับ
ตามนั้นเลยค่ะ
อ๋อสองคนครับสองคนก็ได้
<laughs> ได้ไหมอ่ะ
ได้เพราะ ส่วนตัวเองก็เลี้ยงหมาแมว
ใช
กับ
่
ผู้จัดการที่บ้านอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็ได้ดูแลพวกเขาอยู่เรื่อยๆครับผมแล้วก็ชอบที่เห็นแบบเด็กๆสัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆแบบเกิดมาอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่กับเราเป็นนานๆครับ
อืม อืมหนูก็รู้สึกว่าเราสองคนเออเลี้ยงสัตว์เหมือนกันอะไรเงี้ยหนูเองก็เลี้ยงแมวด้วยค่ะเลยรู้สึกว่าแบบเออ
ใช่
รักรักน้องๆเลี้ยงจริงจังด้วยใช่ใช่ค่ะ
เลี้ยงจริงจังด้วยเออใช่ครับ เออ
หนูค่ะ
ครับคิดว่าน่าจะเป็นน้องมากกว่าครับเพราะว่าส่วนตัวเองเป็นคนที่ถ้าเข้าไปในห้องของผมเนี่ยจะเห็นเลยว่าห้องเหมือนแบบระเบิดลงอะไรเงี้ยครับ
จริงเหรอ
ใช่เพราะว่าเป็นคนที่แบบชอบวางของไว้แล้วก็มีแค่เราเท่านั้นที่จำได้ว่าของชิ้นนั้นอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยก็เลยจะบอกว่าห้าม อย่าเก็บห้องผมเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะเดี๋ยวเราหาของไม่เจอ
คำย้ายอืม เออหนูเป็นคนค่อนข้างแบบเนียบนิดนึงเวลาเก็บของเก็บกระเป๋าหรือว่าแบบเวลากินข้าวก็ไม่ชอบให้แบบว่าโต๊ะรอบๆมันแบบเลอะก็จะคอยเช็ดตลอดเวลาอะไรเงี้ยเออเป็นคนแบบเนียบ
อ่า เพราะแค่มากองถ่ายกระเป๋าก็ไม่เหมือนกันแล้วมาผมมาเป็นย่ามแบบอะไรอย่างเงี้ยน้องก็มาเป็นกระเป๋าแบบ
อ่า ของหนูคือ คนชอบทักว่าแบบนี่3 วัน 2 คืนเหรออย่างเงี้ยเออ
อะไรอย่างเงี้ยครับคือเป็นกระเป๋าจริงจังของผมมาเป็นย่ามก็นี่แหละครับให้น้องพายครับ
ใช่
ให้พี่เจมส์ครับ
หนูให้พี่เจมเหมือนกันค่ะ
เพราะอะไรครับ
พี่ไม่รู้สิ
อ๋อพี่เจมส์มีสีมงคลอะไรอย่างเงี้ยครับใส่สีมงคล
เออเออใช่เออพี่เจมใส่สีมงคล
พี่เจมส์ ห้อยพระ
ใช่
เครื่องรางของขลังเยอะ
พี่เจมส์จะใส่แบบสีส้มทุกวันจันทร์เวลาไปคือกองถ่ายเราถ่ายจันทร์อังคารพุธเนาะแล้วทุกวันจันทร์พี่เจมส์จะใส่สีส้มเออตอนแรกหนูก็ไม่สังเกตหลังๆก็อ๋อสีมงคล
อ่าใช่ ใช่ ใช่ใช่จะเป็นสีมงคลครับใช่
เออหนูจะไม่ค่อยแบบซีเรียสเท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละครับง่ายๆเลยครับ
เออ
3 2 1 เริ่มค่ะ10
10 วินาทีเหรอคะ
วินาที 2 1อ่ะแพ้เลยค่ะ
เขาแบบยิ้มให้หนูแบบนิดนิดตอนเริ่มหนูจะได้แบบเบรกอย่างเงี้ย
ไม่ได้ยิ้มเลยครับ
That's your plan
เป็นคนตาเล็กครับ <laughs> ง่ายหน่อยครับ อ้าว
พี่เจมส์แล้วกันเพราะพายไม่เคย
อ้าวแรงนะ
<laughs> เออ ครับผม
ไม่ไม่ไม่คือหมายถึงว่า
ด้วยตัวละคร
ใช่คือเราต้องสู้กับเขาให้ได้เนี่ยเราเลยบอกตัวเองว่าแบบเฮ้ยเราต้องไม่เขิน
อ่า ครับ
จนมันออกมา
ครับ
ให้เขารู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เออ
ส่วน ในสิ่งเนี่ยแค่เขาเหมือนแบบยินยอมที่จะ ทำตามอะไรก็ได้จับมือหรือเขาแซวนิดแซวหน่อยอะไรเงี้ยเราก็เขินละหรือบางสิ่งบางอย่างที่เราทำออกไปเนี่ยเราก็เขินตัวเองครับเพราะว่าทำไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็จะบอกว่าไม่เขินเพราะว่าสบายใจด้วยล่ะค่ะเออสบายใจด้วยแบบเป็นพี่เจมส์อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม ครับ
อ้าวบูคู่มือเหรอคะ
พี่เจมส์ได้ก็ได้
ทั้งคู่เลยครับคือด้วยความที่ว่าเป็นเรื่องแรกของเขาเขาก็ทำได้ดีมากๆแต่ทุกอย่างที่ผู้ชายทำเนี่ยน้องต้องทำหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นวิ่งหนีระเบิดบู๊มือบู๊อะไรก็ตามเนี่ยน้องเขาทำหมดเลยครับเพราะฉะนั้นเราทั้งคู่เนี่ยต้องเจอเท่าเท่ากันเลย
อืม อืมฝากทั้งคู่ด้วยค่ะ
ครับ อยากให้ทุกคนฝากด้วยนะครับละครเรื่องเพราะรัก
จะเล่นเหมือนกันเลยอ่ะ
<laughs> มาดูกันเยอะๆนะครับ สองทุ่มครึ่ง
ดีทีวีกด33ดูมือถือกด3,000นะครับ
แล้วตัวเอง
ค่ะตามนั้นเลยค่ะ